สวัสดีนะครับผมนะฮะผม PJ นะครับสอนทำนะครับหรือว่า pjgallery shop นะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินค้านะเป็นอะไรนะครับผมนะฮะอยู่ตรงซ้ายมือผมครับผมฮะเป็นต้นบอนไซนะครับผมนะฮะใช้วัสดุนะครับก็ที่ใช้นะครับเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับเกรด A นะครับไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะครับอายุการใช้งานนานมากนะครับผมวิธีในการรักษานะครับเราใช้ผ้าสะอาดนะครับชุบกับน้ำยานะฮะที่ รักษานะครับเกี่ยวกับวัสดุของอลูมิเนียมพวกอะไรต่างๆนะฮะก็สามารถเรานำมาใช้ด้วยกันได้นะครับโอเคนะครับแล้วเรามาวัดไซส์กันดูนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับผมโอเคนะครับเรามาวัดพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะวัดจาก ส่วนสูงก่อนนะครับผมนะฮะโอเคนะครับ ส่วนสูงนะครับของต้นบอนไซนะครับผมนะฮะเราวัดไปพร้อมกันนะครับผมนะฮะ ก็จะอยู่ที่นะครับ39 เซนนะครับสูงนะครับผมนะฮะจากฐานนะครับถึง ปลายนะฮะปลายของใบเลยนะครับผมนะฮะความกว้างนะครับผมนะฮะผมจะวัดจากความกว้างที่กว้างที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะฮะ38 เซนนะครับมันจะเป็นชั้นนะครับผมนะฮะชั้นมันจะเป็นชั้นแต่ผมจะวัดจาก ที่กว้างในที่สุดนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับว่าลวดลายลักษณะมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับก็ให้ ทุกท่านดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปช้าๆหน่อยนะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะ นะตัวนี้จะเป็นดอกนะครับผมนะฮะเป็นดอกนะครับแล้วก็กิ่งก้านสาขานะครับ สัดส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นลำต้นนะครับตัวนี้จะเป็นกิ่งก้านนะครับโอเคนะครับผมก็จะค่อยๆหมุนนะครับผมเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างนะครับผมด้านข้างนะครับ แต่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังกับด้านหน้านะครับว่ามันจะเหมือนกันนะฮะเรานะสามารถเราปรับได้นะครับตัวนี้คือหลังนะฮะหรือว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นหลังหน้านี่มันเหมือนกันนะครับผมเราสามารถนะครับเราตั้งโชว์ได้นะครับไม่ว่าจะตั้งตรงนี้ หมุนมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ นี่ครับ ไซส์นี้จะเป็นไซส์กลางนะครับ ทางร้านเรานะครับก็จะมีอยู่หลายไซส์นะครับไซส์ตั้งแต่300กับ90นะขึ้นไปนะครับไปถึงนะ 2,000 กว่าบาทนะครับสามารถนะสั่งได้นะครับท่านใดนะครับก็ที่ว่าสนใจนะครับสามารถนะครับผมนะฮะ แอดทางบ้านเขียวมาได้เลยนะครับผมนะฮะสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งภาพ ทีละขั้นตอนนะฮะแล้วก็ไปให้นะท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับเรามาดูอีกรอบครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จะเป็นลำต้นนะฮะเห็นไหมฮะ ลำต้นนี้เราก็จะค่อยๆบิดนะครับผมนะฮะ ค่อยๆบิดนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นฐานนะครับผมฐานที่จะทำในยากนิดหนึ่งนะฮะ เพราะเราอาจจะมีการถักสานอยู่นิดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็บิดนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับตรงนี้ลำต้นนะฮะเราจะบิดเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นรากนะฮะเป็นฐานของต้นนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะ ท่านใดนะครับผมนะฮะก็ที่ว่าชอบงานนะฮะก็คือว่า handmade นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะเป็นขวัญและกำลังใจนะครับผมนะฮะ ขอบพระคุณมากนะครับผมนะฮะยังไงนะครับแล้วเรามาเจอกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าผมจะรีวิวเป็นสินค้าแบบไหนนะครับสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม